ดังข่อยไปเบิดและบ่ ขวดเท่าไหร่มาดามฟินนะ
นับไปเลยนับไปเลยนับไปเลย
มาดามฟิน150
150ซื้อน่ะบ่ดีกว่าบ่หั่นน่ะสุดสีนะ
แล้วมื้อนี้แม่หน่อยพามาเองเลย
อันนั้นมันได้หลาย
เออ
เล็บอันนี้มันคืออันนั้นแหม
พ่อหากาวมาไว้ให้น้องเด้อบัด
อัน อิหยังก็
ดาวมันเหลือตลอด
เอาแหวนของข้าคืนมา
โอ้ยขวดสมีหอยจะได้อาบ
เออ
โอ้
บ่แม่นกำลังคิดว่าตัวนี้นี่กำลังเห็นตัวนี้
แม่สมีหอยก็อาบน้ำหอมอยู่แล้วแม่
คือได้ไหมบี
มันเป็นแฟชั่นไหม
สมุนข่อยก็อาบน้ำหอมอยู่แล้วแม่
บ่คือดอก
เหี้ย
คือตัดปลายมันออกไหม
<laughs>
เอาแหวนของข้าคืนมา
เอาแหวนของข้าคืนมา
แต่ว่าบ่เคยกล้าเฮ็ดเล็บทรงนี้จักเที่ย
ว้าแม่เสือสาว
ในตาสวย
หนูติดดีไหม
ได้ดีดีดี ดี
อิหยังเกาะ โอ๊ยสิไปกางเต็นท์ได้จั่งใด
เอา
อ้าวหนูก็มีกล่องดำมันหนูไง
พอเวลากางเต้นก็ถอดออกไง
เออ
อันนั้นเป็นกลิ่น
หนูใช้นี่แหละหนูใช้ตัวนี้แหละ
อาหรับมันเหลืออยู่ฟองเดียวเลย
ว่ามันลนเบิดล่ะ
มันมีสีแดงกับสีดำเหลือสีดำมันเดียว
ใช่
หอมแล้วอาหรับ
แดงเอาไปประดา
หอม
ยายกุ้งอันนี้อิหยังเนี่ย
บ่อย่าไปฉีด
ยายกุ้ง ยายกุ้ง อันนี้อิหยังเนี่ย
แนวฉีดหน้าหาเด้วิ่งวิ่งอะ
เฮ็ดจั่งใด
ฉีดผิวฉีด กากเพชรจ้ะแม่บี
อ๋อมันก็เป็นห่วงสิ
อันบีบตรง
ใช่
หัวสีเงินเงินมันจะ
ทีนี้มันจะไอ้นี่หน่อย
พ่นออกมา
บ่ไหว
อ๋อ
สีแดงนะหอม สีนี้มันจะ
มันเหลือขวดเดียวเลยมันหมดแล้ว
แรงหน่อย
แดงก็หมด
อันนี้มันจะแรงหน่อย
กลิ่นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนั่นน่ะ
ไม่คือหนูกลัวฉีดไปแล้วคนขับรถหนูจะตายไง
เอา
รุดแล้ว
แต่ว่าอันนี้น่าจะได้กินสีเสื้อผ้าเนี่ย
เดี๋ยวเมาอีหลี
เลิฟลี่เนี่ย
มันรุดเบิดเหรอ
หอมไหม
บางอันมันไอ้นั่นไอ้จับไปจับมามันหลุดออกจากอันนั้น ออกจากอันกาวสองหน้า
ไม่ก็ประดาชอบแบบนี้ แดงแป๊ดเลย
แม่ประดาละมักจะสั่น
เอามา
แม่กุ้งใส่สีเหนียว
พี่กุ้งก็แบบนี้
โอ้ย
สวยไม่เหมือนใครนะ
ไม่มีใครเหมือนจริงเด้อ
บ่คือโพด
ใช่ อันนี้เล็บตีนบ่
เลิฟลี่เป็นไง
เล็บข่อยนี่แหละค่ะ
เล็บเท้าน่ะ
อันนั้นเล็บเท้าจ้ะ
พูดโอ้ขอเนี่ยเล็บเท้าจ้ะ
อันที่มีติ่งอ่ะ
เราเป็นคนชอบอาบน้ำหอมเราซื้อน้ำหอม
เนี่ยตัวเนี้ยหนูอยากได้ตัวเนี้ย
ขออนุญาตเถิด
หอมไหม
หอม
อนุญาตอยู่จ้ะ
เออ
หอม
ฉีดใส่เสื้อผ้าไหม
หอมมาก
กันเป็นอันอหย่างก็ TikTok มันอัน มันจะแบนบ่
150บ่
เบอร์สิเอาน้ำหอมว่ะ สิเอาไปฉีดเองเร็วอย่าไปให้ไผ
ป้าดาแล้วมา
มันใส่น้ำหอมไปอยู่ใส่โคโรนอย่างเดียวกับพ่อเราแล้วนะ
แม่มันหลายเลยได้แม่
โอ้บาปแล้วใช้สันสุกไม่มักสีแบบนี้
บ่มีบ่ได้ซื้อบ่ไม่เคยซื้อสายส้มผู้ชายใช้
แม่หน่อยชัดเจน เอออันนี้งามอยู่เด้น่ะแม่หน่อย
เล็บขา
เป็นตา ชัดเด่นดีแท้
บ่มัก
ชุดอุ๋งอิ๋งไปได้สีน้ำเงิน
เป็นคนที่บ่มักฉีกขาจะเป็นโรคอย่างเป็นคนขายฉีกขาอยู่แล้วไหม
ที่เขียวนี่งามเล็บตีน
แต่ว่ามันขายดีมากเลยนะเที่ยวขาน่ะ
เออเป็นคน
ดามัก
ที่ขายน้ำหอมฉีกขาอยู่แล้ว
ตีนก็ ตีนจะขายดีสีแดงกับชมพู
นี่เท่าไห
อันนี้150 บาท
ถ้าคนชอบหวานหวานสีดำมันจะเป็นกลิ่นผู้ชาย
ถ้าชมพูมันจะออก แบบหวาน
หอมบ่
แต่ว่าถ้าสีแดงมันจะ
ชมพูน่ะหวาน
หอมบ่
เซ็กซี่
หอมมาก
เช็คที่นี่
ซี่ที่บ้าน
มันจะมีกลิ่นสปอร์ตของอันนี้น่ะมาดามฟินน่ะตัวนี้ตัวไหนสีไหน
สีดำ
สีดำผู้ชายแต่ว่ามันจะออกหวานออกหวานผู้ชายมันจะออก
อ๋อเป็นผู้ชายติ
โมแมนมันจะ
สีดำสีดำสีดำ
มีอันหนึ่ง
เป็นผู้ชายบ่
ไม่ผู้ชายแบบแข็งๆเลยนะมันจะมีอยู่
สีดำสีดำแม่สีดำ
อันไหนผู้ชายแบบแข็งๆน่ะ ซื้อแน่
อันไหนพุทธแบบแข็ง
เป็นผู้ชายบ่
เออ
ๆไปสอนเนี่ย
บอมาดามฟินนี่แหมขอยก็บ่รู้ขอยก็ดมคู่อันแต่ขอยบ่กล้าสี
ถ้ากันจินตนาการแล้วนู้น
ฉีดแล้วแข็งเลยฮะ
อิงเท่าไหร่ละบ่
บอมันมี
ให้หนูซื้อแน่อันนั้นมันชื่อ
ไม่
หลายแล้ว
มันขายอยู่ไส
พ่อไป
เอา ตรงๆว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่บ้านหนองโกเป็นครู
น้องโก
แต่ก่อนฉันขายอันนี้แหมฉันขายของร้านฟ้าใสเก่านะแหม
เอามาคอหมดไปทางไหนเนี่ย
บอ
มาเบิ่งเด้อไผสิมาเบิ่งเล็บก็ได้
พ่อไป อุ้งอิงเอาไปขายต่อบ่ลูก
ถ้าดีถึงจังหวะเลย
แม่หน่อยจะพาไปขายต่อแม่นบ่
พ่อละบ่
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอา
นี่ประดามาขีด
สีดำนี่เหรอใช่เหรอ
อ๋อ
อันนี้มันหอมหอมแบบ
กลิ่นผู้ชายมันจะเป็นสีดำ
เต็มกระตาไปลูก
แล้วก็แบบ ถ้าออกแบบสดชื่นจะเป็นสีเขียว
อุ้ยนี่สีนี่สวย
มีกลิ่นกระเทยไหมคะ
อุ้ย
เออเป็นอย่างต้องมีแต่กินผู้ชายกับผู้หญิงกินกับเธอบ่มีติ
นี่แหละกระเทยนะชอบแบบนี้เลยเนี่ย
นั่นไม่ว่าตัว
อุ้ย
เอาแล้วจะกินดีอีหลีด้วยแหละ
เพราะว่าขายดีดี
ยายกุ้งเจ้าซื้อกินหยัง
เล็กน้อย
กินกะหรี่
แม่กุ้งต้องใส่สีนี้
โอ้ย สีฟ้าสีเขียวนี่บอ
จ้ะ
เขียวแล้วเหรอ
เอามาเท่าไหร่ก็บ่เหลือยกขาน่ะ
สีฟ้า
โอ้ย
เบิดยัง
ขอยคือบ่หอมเลยวะ
มันจะออกสดชื่นตัวนี้น่ะ
ดังก็เป็นอย่างอ่ะ
ขอยคือบ่ได้กินแหม
เฮ็ดแล้ว
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
โควิดเลยดินี่
อันนี้เก็บไว้
โอ้ยให้มันเป็นเนี่ยเถอะขอยอยากลางาน
บ่มีสิทธิ์ค่ะแม่นเป็นโควิดจะใส่แมสมาก
ป้าจะได้อีเต็ดเบิด
อันนี้คืออยากกันเหรอ
พอแล้ว เอาไปยังหลายแท้ แม่
เอาไปขายต่อ
บุกยิงร้องเสียงหลงเลยแม่ว่าซั่น
ถ้าลูกอิงมาผู้เดียวได้เทละอัน
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เทละอันสองอัน
อ๋อเฮีย
อันนี้ไม่หน่อยจัดเต็มค่ะ
พอแล้วแม่
รวมกันเลยป่ะจ๊ะ
ไปสีเหลือง
พอแล้ว
ป้าจนลุงอิงได้บอกพอ
พอหรือยังพ่อยังบ่พอเอาอีก
แม่นบอกวะ
อยากได้น้ำหอม
บ่พอภาษาลุงอิง
อ๋อมีเท่านี้เลยเพราะว่าแม่ค้าจะว่าเอามาแล้ว
แต่ก่อนแม่เรามาซื้ออันละ 89อันละ100
นี่ไงกล่อง
จ้ะ
เลยเนี่ย
มัน
อันนี้เซลล์ไปเลย
ขายขาดทุน
ใช่เหรอ
ขายขาดทุนออกเลย
ออกไปเลยเพราะว่ามันจะบ่เบิดมันจะไล่มันจะเก่าก่อน
น้ำหอมรสอีกบ้าน้ำหอม น้ำหอมรสอีกบ้า
ยายกุ้งเอาคนตาบ่
เอาไป200
200โอ
เป็นคน
200
เค
ตาบ่
250
แม่พอแล้ว
โอเคน้ำหอม200 บาท
คือหันพ่อว่ะ
ยกขา200ใช่ไหม
ป้า
ลดให้เลย
อุ๋งอิงถึงได้บอกแม่หน่อยพออะ
อันนี้เหรอ
ค้าซื้อเยอะ
อันนั้นก็ 250กว่า
ไป
เอาสีนี้
บอลลดให้ลูกค้า 200คนละ200เท่ากัน
อีหยัง
น่าจะเอาหนัก
อุ๊ย
นาทีทอง
แม่บีไปเขาน้ำใส่
ขี่บอ
นี่แหละรอดนี่แล้ว
แล้วแม่นับเล็บจิ๋ว
ขี่บอ
บ่
บอกะผ้าถุงเลย
ขี่อยู่มุมนี้
อันนี้จ่ายนังงาน
จ้า
ใช้น้ำหอมอันใดหอม
บีไปเข้าอยู่เนี่ย คันแท้
เปิดดมได้เลยครับ
ไม่กุ้ง
ว้ายคือเป็นตะวิงแท้ นี่หน่อย
อันนี้จะบาท เริ่มรีนี่
ร้านละ 159 ครับ
ไปใส่ตัว
เอาไปอุดร
159แล้ว 150
โอเคไปเลย
อันนี้หอมบ่เนี่ย
นาทีทอง
หรือว่าไปชัยภูมิแล้วแม่
โอ
ใช่ไหม้คะ
ย
ถ้าจะหลอกกันได้ไปที่นี้เนาะ
อันนี้หอมบ่
บอกอีกถามว่าแม่ไปชัยภูมิสิถ้าอิงไปน้ำแกสิไปซะดอก
หอมเสียวให้
ทำไมรู้สึกว่าเดี๋ยว
มันเหลือแต่สีชมพู
ดมยังไงมันถึงจะมีกลิ่นนะคะ
ฉีดใส่ฝานิดนึงก็ได้
อันนี้มันคือหยัง
สี่ขา
หอมค่ะ
ไอ้น้ำหอมเนี่ยในขวดนี้ครับ
อ๋อ มันเป็นสีสีบ่
มันกองมัน กองมัน
สีเดียวเบิดบ่
มันเหลือแต่สีนี่สีแดงกันขีดมันเอาเลยเนี่ย
สีอื่น
เหลือแต่ชมพู
มาเลยเอาน้ำหอมเท่า
ใส่ชมพูอันนี้
เบิร์ดผู้สาวยิงซื้อน้ำหอมให้พีเอส
เห็นบ่ มันเป็นยังไงกินมัน
เนี่ยขวดนี้นะครับเนี่ย
ดมได้บ่
ผู้สาวกำลังเรียกน้ำหอมไปให้เนี่ย
ฉีดก็ได้
เอาสีแดงมาแม่นบ่
มาแม่
มอนอิงป่ะมอนอิงซื้อให้แล้ว
มันบอกมัน
มั่นใจ
เปิดมันครับ เหลือสอง
มอนอิงซื้อให้ป่ะ
ไอ้บ่มักน้ำหอม
เหลือแต่นี่นะครับ
เว้ย
พอสิว่า
อีหยังดอก
เออเสียงหัวไหมเสียงหัวไหม
กินวะ
อีหยังดอกเออ
อย่าง
ไม่หน่อยปิดตาอิงไว้
นี่บ่
เออนี่ล่ะ อันนี้ล่ะ
พ่อของลูกยังวะ อันนี้มันกิน นี่หอม
หอมอยู่เด้ แต่ว่ามันสิวิ่งก่อนตอนนี้ล่ะ
มาเลยจ้ะมาเลย
ที่เปลี่ยน
รู้สึก
กินนี่
ไป
เป็นใคร
กินอหย่างจ้ะ
แต่งหน้าก่อน
โอ้ยกุหลาบบ่เอา
อ๋ออันนี้กินยาปรับผ้านุ่ม
ไม่มันเป็นมาดามฟินอันนั้นมันจะกลิ่นออกหวาน
เอ้ยเพิ่นมาพี่รถอ่ะ มาเลย
ถ้าสีแดงจะออกเซ็กซี่
จังน้อยไปแต่งหน้ารถอยู่ประเทศไทย
ซื้อนี่ไว้นะไม่หน่อย
กลิ่นออกเย็นๆหน่อยเป็นสี
ซื้อนี่ไว้นะ
โอ้ยคือจียิ้มปุยปุยเรา
เขียว
ซื้อไว้ในลังนะ
เพิ่นบ่กดเนาะเดี๋ยวเปิดแฟลชกัน
อีหยัง
สีม่วงเป็นลาเวนเดอร์
ยิ้มหยัง
คือบ่ออกว่าเป็น
ขนาดแฟตยังบ่ออก
มืดตึ๊บเลยเดี๋ยว
ขนาดแฟตยังบ่ออกขึ้นมาไหมล่ะ
อันนี้อะไรคือหน้าผาก ปัดแก้มบ่เอาแบบเลิศ เห็นแต่มันใส่ลายหน้าผาก
พอละพอละสองคลิปแล้วตอน